พี่น้องเอ้ยผมเพิ่งเห็นผู้ใหญ่บ้านจัดหนักจัดเต็ม กะข้าวนี่ล่ะครับ ย้อนมีบางคนเนาะครับที่ เพิ่นก็คงสิอยากเว้าอยากว่านะครับเพิ่นบอกว่า อ่าเกี่ยวกับมาลัยน้อง คอปเตอร์นะครับที่เก็บไว้กับผู้ใหญ่บ้านเป็นหยังคือบ่เอามาให้เด็กน้อยนะครับนี่เพิ่นคอมเมนต์แบบนี้พี่น้อง น้องเขาเป็นคนมีชีวิตจิตใจมีหัวใจ มีความรู้สึก ทำกับเขาพอแล้ว ไหนๆจะทำความดี ช่วยบอกเจ้าของค่ายเคลียร์เงินเด็กที่เก็บไว้ รวมค่าแรง คืนน้องได้แล้ว ไผสิบ่สูนพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านเราก็ได้ออกมาเว้านั่นล่ะครับไลฟ์สด จัดหนักจัดเต็มอีหลีครับพี่น้องครั้งนี้ เราบอกเลยนะครับว่าเงินสุบาทสุสตางค์นี่ เราบ่เอาดอก สังว่าเงินผีผู้ใดเอาไปก็บ่เจริญรุ่งเรืองดอกพี่น้อง เออซ้ำด้ามเงินสามแสนเราบอกว่าเป่าสองเที่ยก็ได้ตัว ขายของเราได้ มื้อละเท่าไหร่ครับเดือนละเท่าไหร่ครับ เออเป็นสิบสิบล้านเราก็บอกว่าบ่บ่อยากเว้าดอกอืมแต่เฮ็ดให้ได้เว้าย้อนจั่งซี้ล่ะครับ เราอธิบายเบิดครับว่าเป็นหยังจั่งบ่ได้ให้ นะครับ คือเก็บไว้ต่อไปน่ะถ้าบ่มีที่ซุกหัวนอนก็มาเอา หรือว่า ตอนนี้น้องบ่ทันบอกนะครับว่าสิไปเอา แล้ว น้องเป็นคนใช้เว้าง่ายๆสุรุ่ยสุร่ายเลยล่ะเอา ถ้าบ่เก็บไว้เบิดนี่ พอไปซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่มักไปเอามากินมาเล่นเนาะครับเนาะเด็กน้อยแหม อืม แล้วก็สิมีบ้านฮักหลายบ้าน บ้านฮักนั่นบางบ้านนี่ บ่มั่นใจในย่านี่เว้าชัดๆเลยนะครับเราบอกเลยเด้อืม เพราะบ่ฮู้ว่าย่าสิเอาไปใช้อิหยังแหน่ เออให้ไปน่ะก็เข้าใจว่าให้ด้วยความเสน่หาบางคนเขาว่าเหลียโตน ผู้ใหญ่บ้านแล้วว่าร้องผิดลืมฮอดเนื้อร้อง เออถ้ามันผู้อื่นเขาด่าเอาพ่ออีหยังแล้วล่ะแต่เราเป็นคนเว้าดี ให้คิดแน่สิ่งใดที่ เอ่อพยายามซอยให้ได้ดีนั่นนะครับ โอ้เราสูนแฮงอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ผมก็สิมี คลิปบางช่วงบางตอนมาให้พี่น้องได้ฟังอยู่ เพราะว่า ถ้าเว้าจั่งซี้มันก็สิเป็นตาเครียดสูนแทนอยู่เด้ครับ แม่นน้องสิไปก็ตามเด้อแต่กี้ เราบอกเลยว่าถ้าบ่แม่น เอฟ ซี ลาว เขาสิมาเบิ่งบ่ครับพอส่ำนี้เอาซื่อๆถ้าบ่มีลาวเราก็บอก อืมเนาะครับเนาะสนับสนุนนี่ มันเกิดจากไสมันคนเฮาเราบอกว่าบ่สำเนียกในตัวเจ้าของเลยเนาะอืม เอฟ ซี บางคนก็บ่มีหยังเดะเราบอก เอฟ ซี ปสดเออประสาทแดกนะครับเว้าซื่อๆนี่ล่ะบ่มีหยังหาแนวตอนเว้าแต่ว่าบางเทื่อบ่คนบ่รู้จักความจริงดอกครับเออสิเอามื้อใดก็บอกเด้อล่ะให้เจ้าตัวก็บอกแต่ว่าเจ้าตัวไปฝากไว้หั้นมันก็ยังมีอยู่เนาะครับเนาะก็รู้อยู่ดอกบางคนนี่ไปเว้ากันปรึกษานั่นล่ะครับมีผู้ไปแซะนั่นล่ะก็เลยได้มาคอมเมนต์ออกมาครับอืมแนวว่าน้ำลาวอยู่ประมาณ สามแสน นั่นล่ะครับบ่รวมกับอิหยังอย่างอื่นแค่นี้ล่ะครับอืมอยากได้หลายคักแฮงก็ไปไล่นำหาแง่พุ่นครับเราบ่เอาดอกเราบอกเลยว่าเงินอิหยังส่ำนี้ซื่อๆโอ้นี่ล่ะครับก็บ่เป็นหยังให้เพิ่นแล้วล่ะครับมันก็จบที่นี่จบเลยล่ะบาดนี้เออทำว่าฆ่าเด็กน้อยเองครับอืมมันเว้าจั่งซี้ขึ้นมาประเด็นจั่งซี้ขึ้นมามันหลายครั้งแล้วครับคนดูแลบ่ดูแลให้ดีดูแลให้เป็นพิษเป็นภัยแก่ลูกแก่หลานจั่งซี้ล่ะครับคนหวังพอเห็นแล้วมันเกิดความโลภเกิดกิเลสตัณหาบางอย่างครับแทนที่สิเฮ็ดตัวเจ้าของให้มันดีขึ้นพัฒนาตัวเจ้าของมันดีขึ้นเออแม่นไปก็สร้างนะครับผมบอกเดี๋ยวไปโลดต่อไปมันสิเป็นจั่งใดดีแล้วล่ะครับที่ออกไปค่ายก็จั่งสิบ่ได้วุ่นวายบ่ได้อิหยังหลายอย่างหลายแนวครับสิมาตุ่มน้ำหุ่มเอาแต่ผู้เดียวอยู่หั่นมันก็บ่ไหวดอกครับเออมันซ้ำๆซากๆเกินไปให้ เอฟ ซี บางคนผู้คักๆแฮงๆเนี่ยไปเลี้ยงเบิ่งครับเอาไปอยู่นำพู้นเออมันสิเฮ็ดจั่งใดครับสิเป็นจั่งใดผมว่าพวกนี้มันก็เก่งแต่ปากเนาะครับเนาะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวรอฟังเบิ่งนะครับว่าผู้ใหญ่บ้านเลาสิเว้าอิหยังเดี๋ยวผมสิเอาบางช่วงบางตอนมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังกันครับ
เออบัดนี้บัดนี้พ่อน้องเริ่มมี เอฟ ซี มีแฟนคลับมีหยัง
ลิ้นจี่เนาะแม่เนาะ
เอฟเริ่มมี เอฟ ซี เริ่มมีแฟนคลับมีหยังกันน้องกับมีมันก็ถือเงินบ่ได้มันใส่เงินไปทั่วอืม
ไม่ไปซื้อ
มันซื้อแจก
อะไรกินแบก
มันบ่เคยได้เงินหลายมันซื้อแจกเบิดข่อยก็เลยว่าบ่ได้ลูกค่าตะกี้ค่าตัวกับตะกี้ค่าตัวนี่ฝากไว้หักไว้อ๋อค่าตัวนั้นฝากไว้หักไว้เพราะว่ามันเด็กหน่อยใส่เงินเนาะเด็กหน่อยเด็กหน่อยมีเงินหมื่นเงินแสนเนาะเข้าใจว่าพี่น้องนั่นล่ะเฮาไปผู้เฮาเป็นผู้ตัวเดียวเฮาก็ต้องโอ๊ยมึงสิมาใส่เงินปานนี้มึงสิมีเงินเก็บบ่ล่ะสู่บ้านมึงก็บ่มีอยู่บอกความซื่อนี่บอกความซื่อนั่นล่ะ
ขโมย
เอ้า บ้านก็ไม่อยู่แบบใส่เงินก็ได้ก็เก็บเงินดอกก็ได้เก็บเงินเก็บเงิน ให้ให้ใส่ให้ใส่เป็นแบบว่ามือละร้อย มือละร้อยห้าสิบบาทมืออะไรก็ใส่ไปไปแล้วต้องต้องเก็บบางอันมันสิเงินจะบ่เหลือ อืม พอเริ่มมี เอฟ ซี หลายตอนนี้นู่นมีบ้านนั่นบ้านนี้ มีบ้าน เอฟ ซี บ้านหลังแรกบ้านหนึ่งบ้านสองมีหลายบ้านบ้านนี้ บ้านหนึ่งบ้านสองมีหลายบ้าน มาไล่นี่เขาสิเปลี่ยนมาไล่คือยังไลฟ์สดกลุ่มปิดนี่เนาะ ไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ยมันจะเป็นไลฟ์สด อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แต่ละ อี พี น้องจะได้เงินจากบ้านฮักนี่ ครั้งละหลายหมื่นเออน้องจะครั้งละหลายหมื่นเลย อืมน้องจะได้ ได้หลายหมื่นแล้วล่ะมันกับบ่บ่ได้บ่รู้ว่าทั้งหมื่นแต่ว่ารอบนึงอ่ะมากถึงแสนก็มีเออ แม่ฮักต่างประเทศก็โอนมากก็มาฝากน้ำข่อยเพราะว่าบ่ไว้วางใจเออคือเขากับเขากับบอกความซื่อว่าเขาไม่ไว้วางใจผู้ปกครองเอออันนี้บอกความซื่อบอกความซื่อจริงๆ เขาก็มาฝากน้ำข่อยเงินน่ะนะ เออ เขามาฝากน้ำข่อยเทละหาพันหมื่นหนึ่งอะไรนี่เขาก็จดไว้เบิดทุกอันเด้เออเขาจดไว้เบิดสลิปยังมีเบิดทุกอย่างว่าเมื่ออื่นเจ้า เอฟ ซี คอปเตอร์เจ้ามาฝากตะกี้ที่ซื้อที่มันเขาก็เสียสุดๆอืม เขาก็เก็บไว้ให้ละ เก็บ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 สะสมไปแล้วก็เออมีเท่านี้นะลูกมีเท่านี้นะเท่านี้นะเท่านี้นะก็เก็บไว้ เก็บเก็บเก็บไว้ ก็มันคือว่า อี พี นี้ห้าพัน อี พี นี้หมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่น จนตอนเนี้ยจนตอนนี้มันหักนั่นหักนี่อ่ะ มันสีเหลือประมาณ มันมันก็สีเหลือประมาณตอนนี้อยู่น้ำข่อยน่ะประมาณสามแสนเอออย่างนี้เงินมันมีสามแสน เงินมันมีสามแสนอยู่น้ำข่อยตอนนี้อ่าแต่บ่รวมกับอันบ่รวมกับอันมันได้จากมือเด้ คือบ่รวมบ่รวมได้จากบ้านนั้นบ้านนี้แม่นั่นแม่นี่จากต่างประเทศโอนมา โอนมา อืม บาดเนียน บาดเนียนครับเมื่อเนี่ยเขาไปเปิดเบื้องวันนี้เขาบอกกับว่า อันกรุณากรุณาเอาเงินคืนน้องด้วยอนานาสีบอกไปบ้านบอกคือยังไปไปในทางคอมเมนต์ไปในทางที่แบบว่า เหมือนข่อยจะไปโกงเงินหรือมันข่อยสิบ่คืนเงินน้องหรือมันข่อยสิบ่ ให้เงินน้องเพราะว่าน้องไปอยู่หม่องอื่นแล้วอ่า ไปเดี๋ยวข่อยไว้ฟังเด้อเป็นหยังเป็นหยังเงินคือมาได้ให้หนึ่ง คนที่เขาเป็นเจ้าของเงินน่ะเขาไหนฝากน้ำชั้นแล้วเขาบ้านมาขันมาเขาเขาบ้านมาเอาเคลียร์กับบ้านได้สรุปอย่างมันมาบ้านแล้วเออเงินสามแสนเนี่ยฉันบ่เก็บไปดอกอืม ฉันบ่เก็บเฮ็ดปุ๋ยดอกมันเป็นเงินผีหลอก อืมเงินผีหลอกฉันบ่เอาแต่ว่าฉันเก็บไปนี่คือความจุดประสงค์อย่างตั้งแต่แรกตั้งแต่มันไม่ได้ออกจากหมองนี่ไปนั่นฉันเก็บไปมันกินมันอยู่มันนาลาวันหน้าอนาคตมันไม่ไม่มีที่ซุกหัวนอนก็ได้เงินตัวนี้ใช้ที่เก็บอันนี้คือเรื่องราวก่อนหน้านี้ไม่ไม่ใช่เรื่องนี้ที่ผ่านมาที่เก็บเงินให้มันน่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องการให้มีเงินเก็บ ไม่งั้นเงินมันจะหมดไปทุกๆวันมันซื้อมือละพันมันมันสิมีอย่างอย่างเก็บ คนบ่เคยมีมันมี พอคนไม่เคยมีมันมีแล้วมันมันมันใช้ไปทุกทิศแดนมัน สื่อแจกเมียนเบิดเลยซื้อของมาฝากมูเป็นบ้าใส่เงินเขาก็เลยมาไม่ได้แล้วลูกแบบนี้ไม่ได้ลูกหนูกินเฉพาะหนูพี่เขาก็มี เงินซื้อเขาได้ค่าตัวมาหมดว่าหนูต้องเก็บหนูกินเฉพาะหนูไม่ต้องไปซื้อแนวกินเป็นคลิปถุงซาทิม ยาอย่างบ่มีหูฟังนี่บอกโอ้ยมันซื้อมือละอันอันแอร์พอร์ตมืออัตกี้มือละอันอันละ แต่ก็ว่าซื้อมือละอันเฮ็ดเสียเลยเขาก็ซ้อนเอา ข่อยก็เลยว่าเออเขาก็เลยเก็บให้ทุกบาททุกสตางค์ ตะกี้อยู่วงเก่าอยู่วงเก่าอัน บอสเก่าอันนั่นล่ะพ่อพ่อนั่นล่ะเพิ่นก็ ถือไว้เจ็ดหมื่นห้าเพิ่นก็โยกไม่ฉัน ฉันก็ถือไว้เจ็ดหมื่นห้ามันเบสเสร็จว่าสามแสนสามแสนนี่ตอนแรกกับบ้านได้ออกก็เรียกคิดไปนี่เพราะว่าคิดว่ามือนึงตกทุกข์ได้ยากเขาโรงพยาบาลยาป่วยยาเจ็บยาเปลี่ยนยาตายก็ต้องใส่เงินตัวนี้เออบางงานมันกับบ่มกูเก่าใช่ไหมกี่เขาว่าสิสู้บ่มกูเก่าบ้านแล้วต้องเก็บ ขันมีลำบากอหย่างกับออกไปถอนออกไปไส้ถอนออกไปไส้ เออ ซ้ำดำเงินสามแสนนี่กู เป่าสองครั้งเบิดแล้วคันนี้ใส่อีหลีนั่นน่ะสิมาคิดว่า อันนี้ไม่ได้บอกถึงว่าน้องเบาเด้หมายว่า เอฟ ซี เอฟ ซี ของ ของนางนั่นแหละ เอฟ ซี ปอสดองนางนั่นแหละ ตัวน้องไม่แบบยังดอก ตัวน้องมันบ่รู้บ่ได้บอกยังบอกใครบ่ได้เห็นบอกยังแต่เขาเห็นคอมเมนต์กระตั้งกระทูกันนะนี่เขาเลยมานั่งว่าว่าเออ ดำเงินสามแสนกูเป่าสองเทียกูขายของชั่วโมงหนึ่งกูขายได้เป็นสิบสิบล้าน เออสูจะมาเอียงมากไหมปัญญาอ่อน อืมถามได้ว่ากันฉันมากินให้มันนี่พยเกียมัน อย่าปัญญาอ่อนขนาดนั้นนะ อันนี้ว่าได้บ้าน ว่าได้บ้านเบ้าเขาแม่แต่ว่ากันที่เปรียบเทียบถ้าจะมาโกงเงินในซ้ำนี่นะฉันไม่โกง ฉันขายของชั่วโมงหนึ่งอย่างพี่ลาของพี่ยาเขาดูชายได้เป็นสิบล้าน วันหนึ่งฉันขายของได้มากสุดสิบห้าล้านก็ทำมาแล้ว ที่มาดำสามแสนนี่ฉันมาโกงอะไรนี่ no no เงินผีหลอกเอาไปก็เอาไปก็ทำมาค้าขายไม่ขึ้น แค่คิดที่สึกจุ่มจุ่มเดี๋ยวเงินคนอื่นน่ะไม่ทำ เออแต่ว่าอย่ามาพูดให้ฉันว่า อย่างนั้นอย่างนี้ฉันไม่ยอมเพราะว่าฉันเก็บไว้ให้มันนี่เอาไว้คุ้มกับลาหัวมันเองนั่นแหละ อืมบ้านมันก็มีซุกหัวอยู่สมัยก่อนน่ะนะจนฉันมาปั้นมาเห็นมันดีไปทุกอย่างฉันว่าการตลาดไม่เก็ตติงคนสงสารแค่ไหน เห็นน่าสงสารแค่ไหนเห็นมันได้เงินเท่าไหร่ หูจักบอ ไฟสอนอยู่ที่ห้านสอน มันจะว่ามันจะไม่ปัญญาหาว่าเสียหลายแสนปานนี้ขันประมาณ เอฟ ซี ฉันเอาไปให้มันขย้อนมันมาอยู่กับฉันหรอมันมี เอฟ ซี เออ มันมี เอฟ ซี ย้อนมันกับปฏิเสธอะไรว่าร้องเพลงก็หลงเนื้อ ทำไมล่ะคนเขาเอ็นดูเขาเอ็นดูเขาลื้อตวน มีทุกคนเมียนบ่ายแหงคนบ่ายมันน่ะเขาลื้อตวนมันเนี่ยเงินอย่างคนลื้อตวน อันนี้คือความจริง แต่บ่ได้บอกว่าจะบ่ได้บอกให้นางเสียหายคือนางกับเพียงสันอยู่แล้วคนหมู่อยู่แล้วฉันนี่แหงหักนางแต่ว่าความหมายว่ามันถึงเวลาแยกกันก็ต้องแยกไป มือนี่จะเคี่ยวให้หมดทุกบาททุกสตางค์เพราะว่าฉันคุยเอเชียว่า ฝากมาเอาไปจ้าเอาไปเลยจ้าเอาออกไปนี่ เดี๋ยวดีใส่บ่ใส่บ่มันอยู่ของฉันแบบนี้ แต่ทำไมเขาถึงมาฝากฉันเพราะว่าเขาไม่ไว้วางใจผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็ไม่รู้ดีผู้ปกครองอาจจะดีไม่ดีแต่ว่าเขาว่า เอฟ ซี คนที่เขาตั้งต้นเขาจะใช่หรอนำ
ปิ๊บ โอ้
โอ้
ตลาดเซเว่น เซเว่นปะ
ฉันเลยว่า เอฟ ซี บ้านบ้านหนึ่งนี่ บ้านหนึ่งเนี่ยเขาบ่ถือกัน เขาบ่ถือกันกับยาคอปเตอร์ จะบอกหลอนๆรวดเขาบ่ถือกันกับยาคอปเตอร์รวด เขาบ่ไว้วางใจในการโอนเงินให้ยาคอปเตอร์ถือ เออเขาเลยให้ฉันถือ เขาใจว่าบ้านนี้ เขาไปยามันถือ พยานเบิร์ด เออแล้วมันยาครับเขามันยาคอปเตอร์ครับเป็นบัตรเอฟซีมันมาถือกัน แล้วเขาให้ฉันเป็นคนกลางฉันเป็นคนเก็บเงินให้ เก็บให้กับบุญหัวเราตัวเงินน่ะนะ สำเนียกตัวเองด้วย หมายถึง เอฟ ซี นี่แหละ ไม่ใช่ว่าจะมานั่นนั่นนี้เบากันในกันเนี้ยฉัน ขันเก่งจริงเธอไปตั้งค่ายเพลงของเธอเองเลยเธอให้ลูกชายเธอไปนั่นเลย
ไปอยู่น้ำเลย
เอาไปอยู่น้ำเอามันไปเลี้ยงมึงสิหู บอกแค่ละถ้าไม่ถ้าฉันไม่ใช่มีความถ้าฉันถ้าไม่ใช่ฉันนะบอกเลยคนอื่นเนี่ยเขาหนักกว่านี้อีกฉันเนี่ยเป็นคนที่รักเด็กน้อยฉันมีความอดทน ฉันนี่เบาม่วนที่สุดแล้วกับเด็กน้อยฉันเบาใจเย็นฉันเป็นคนใจเย็นพร้อมนะครับเบาน้ำเป็นศิลปินนี่โอ้ยโมโห
พี่น้องก็คงสิได้ฟังจั่งซี้ล่ะครับ รู้สึกแบบใดครับ คอมเมนต์ได้อย่างเต็มที่ครับ แต่อยู่ในกรอบแหน่เด้อครับ อย่าให้เขาฟ้องเราได้ครับ